ก็เรียกว่าจบกันแบบสวยหรูนะคะสำหรับ อาร์ เอส Meeting Concert Return สองพันสิบสาม
ค่ะ
ค่ะนะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับนะคะ เยอะแน่นเลยกันทีเดียวนะ
อืม
เออนะแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมข่าวเด็ดๆนะคะร้อนๆนะคะในเว็บของสยามดาราค่ะเริ่มต้นข่าวแรกดีกว่าค่ะเป็นควันหลงนะคะจากงานประกาศรางวัลนาฏราชนะคะที่เพิ่งผ่านมานะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะก็มีศิลปินดารานะคะตบเท้านะเข้ารับรางวัลกันอย่างมากมายค่ะหนึ่งในนั้นค่ะกับบทนะคะเมียหลวงค่ะลวงสังหารค่ะคุณธัญญาธัญเลศหรือคุณธัญญาเองตระกูลเนี่ยนะคะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ขึ้นรับรางวัลกับเขาไปด้วยค่ะงานนี้สยามดาราเขาเลยลงค่ะเพราะว่านะคะเออต้องไปเจอไปเจอกับ่คู่กรณีเก่าอย่างน้องพิงกี้สาวิกาชัยเดชในงานนะคะสยามดาราเขาเลยลงเลยค่ะว่าเมินนางเอกตาคมโชว์หนุ่มนะคะธัญญาขอบคุณเป๊กนะคะทำเข้าถึงบทเมียหลวงจนคว้ารางวัลมากอดค่ะเขาบอกว่าธัญเรศธัญเรศเนี่ยนะคะ
อืม ใช ใช่ค่ะ อืม
no comment พิงกี้สาวิกาค่ะหลังจากควงแฟนใหม่มาโชว์ในงานเดียวกันเผยไม่ได้เจอแต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเข้ามาสวัสดีก็พร้อมที่จะรับไหว้ค่ะแล้วก็นะคะรับว่าเป๊กสัญชัยเนี่ยมีส่วนทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเข้าถึงบทบาทของการเป็นเมียหลวงได้ดีเยี่ยม
ค่ะ อืม
จนคว้า รางวัลนักแสดงสมทบจากเวทีนาฏราชและรางวัลก่อนหน้านี้มาก่อนอีกหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับนะคะบทบาทเมียหลวงนพนภาในละครเรื่องแรงเงา
อืม
ที่ทำให้คุณธัญเรศรามนรงค์เนี่ยนะคะ เองตระกูลกวาดรางวัลมาแล้วหลายเวทีค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากเวทีนาฏราชครั้งที่ สี่ ซึ่งประกาศไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า นะคะพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะคะพี่ธัญเรศเนี่ยนะคะในงานค่ะ
ค่ะ
ขณะที่เธอกำลังขึ้นรับรางวัลบนเวทีได้กล่าวแสดงความรู้สึกนะคะ นอกจากจะกล่าวขอบคุณนะคะพี่หน่องอรุโนชาแล้วนะคะผู้จัดละครคนดังนะคะ จากละครเรื่องแรงเงาผู้กำกับรวมไปถึงทีมงานนักแสดงนะคะ
ค่ะ
ยังได้กล่าวขอบคุณสามีนะคะ คุณเป๊กสัญชัยนะคะ
อื
โดยมีข้อความที่เธอบอกว่า
ม <laughs> ลุ้นลุ้น
ขอบคุณพี่เป๊กนะคะ ที่ทำให้ดิฉันเนี่ยเข้าถึงบทบาทเมียหลวงได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ท่ามกลางเสียงฮือฮาในงานค่ะ โดยในงานวันนี้นะคะได้มีคู่กรณีเก่าอย่างสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะคะ เดินทางมาร่วมงานพร้อมกับเปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจนะคะ ที่ชื่อว่าพอลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นด้วย หลายคนเลยมองลงความเห็นว่าต้องการจะพูดอะไรกระทบกับสาวพิงกี้หรือเปล่าที่นั่งอยู่ในฮอลล์เดียวกันเออื
อ ม
อย่างไรก็ตามค่ะสาวธัญญานะคะ ก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวหลังจากที่ได้ขึ้นรับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากถือว่าภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่การแสดงของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่เราแค่คนเดียว ต้องขอขอบคุณคุณประวิทย์มารินนท์คุณสมรักณรงค์วิชัย พี่หน่องอรุโรชานะคะ ที่ให้โอกาสที่ขาดไม่ได้คือ พี่เป๊กสามีสุดที่รักค่ะที่เพราะว่าความใกล้ชิดของเราและความรู้สึกตรงนี้ที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทำให้เราเข้าถึงบทบาทของการเป็นเมียหลวงได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รับไปค่ะเมื่อปลายปีกับเมียหลวงลวงสังหารนั่นเองจ้ะแต่ว่าเมื่อถามถึงเรื่องของพิงกี้ค่ะ
ค่ะ
คู่กรณีเก่าที่มางานเดียวกันนะจ๊ะธัญญาบอกว่าตัวเองยังไม่ได้เจอค่ะ ส่วนเรื่องที่มีหนุ่มคนใหม่นั้นตนก็ไม่ขอคอมเมนต์ไม่ขอพูดถึงนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่านะคะถ้าเป็นไปได้ก็ก็ก็ไม่เจอก็ได้อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ <laughs>
ก็ถือว่าเป็นคำพูดของพี่ธัญญาของเรานะที่ฝากผ่านมากับเว็บสยามดารา อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาที่ด้านคู่กรณีอย่างสาวพิงกี้บ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ทางเว็บไซต์สยามดาราก็ใช้พาดหัวข่าวว่าพิงกี้เปิดตัวแฟนยกพอลคือความสุขค่ะ เขาบอกว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับงานประกาศผลรางวัลนาฏราชเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ เมื่อนางเอกสาวตาคมพิงกี้สาวิกาไชยเดชควงหนุ่มหล่อหวานใจคนใหม่ที่มีนามว่าพอลลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกาเปิดตัวกลางงานที่จัดขึ้นณหอประชุมกองทัพเรือค่ะ เขาบอกว่าโดยงานเปิดตัวครั้งนี้นะคะ เรียกว่าสยบข่าวขี้จุของเธอไปได้โดยปริยายผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานว่าพิงกี้และพอลเนี่ยมีสีหน้าเขินทั้งคู่
อืม
เมื่อได้เจอผู้สื่อข่าวรุมล้อมค่ะ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเลยว่าพิงกี้เนี่ยบอกว่ารู้จักกับพอลเนี่ยมานานกว่า
ค่ะ
สาม ปีแล้ว ในฐานะของเพื่อนค่ะ ซึ่งหนุ่มพอลก็แสดงตัวชัดเจนว่ามาชอบพิงกี้ แต่พิงกี้เนี่ยไม่เคยเปิดใจให้เลยค่ะพอมาวันนี้ปุ๊บตนให้โอกาสฝ่ายชายเนี่ยก็รีบบินมาเมืองไทยทันที ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังให้สถานะเพื่อนไปก่อนค่ะ เขาบอกว่า วันนี้เนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นวันพิเศษของเรา big day สำหรับเราเลยก็เลยมาให้กำลังใจในงานนาฏราชนี้ค่ะ ก่อนจะมาก็บอกเขาว่าต้องเจอสื่อเยอะนะเขาก็บอกว่าประมาณ ยี่สิบ คนเลยไหมเราก็บอกว่าไม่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 เยอะขนาดนั้นค่ะ เขาบอกว่าอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขเนี่ยเขาก็จะทำแล้วก็จะอยู่ข้างๆเรานี้สาวพิงกี้เขาบอกค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกว่ากี้กับพอลเนี่ยเจอกันเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ประมาณปีคศสองพันหนึ่ง สองพันสิบ ตอนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนกันค่ะ จนกระทั่ง สาม ปีเนี่ยเขาก็ยังคุยกับเรา แล้วก็ยอมเปิดใจตลอดเวลาพร้อมที่จะรอให้เราเนี่ยตอบตกลง แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยตอบอะไรเขาเลยเพราะเราเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่รีบอะไรก็เลยปล่อยให้เป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่าค่ะเมื่อถามว่าเคยเจอครอบครัวของพอลหรือยังพิงกี้ก็ตอบว่าเคยเจอพี่ของพอลค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยเจอพ่อแม่เขาตอนนั้นเนี่ยเราบินไปนิวยอร์กไปเจอเขาครั้งหนึ่งไปญี่ปุ่นก็ไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนเจอครั้งเดียวทุกครั้งเลย ส่วนแม่กี้เองเนี่ยก็โอเคสำหรับหนุ่มพอลค่ะ
อืม
ตราบใดที่เรามีความสุขแล้วก็ยิ้มออกเนี่ยแม่ก็ดีใจด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ค่ะ
เมื่อต่อข้อสักถามว่าเพื่อนเนี่ยเปลี่ยนมากดเปลี่ยนเป็นคนพิเศษเลยหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่เปลี่ยนค่ะ แต่มันก็มีเพิ่มอยู่แล้ว เขาเนี่ยเต็มที่กับเราทุกอย่างเลยนี้พิงกี้เขาตอบค่ะ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะกำลังเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ถูกจับตามองมากค่ะหลังจากที่นะคะน้องพิงกี้ของเราเนี่ยเข้าไปพัวพันนะคะกับครอบครัวนะคะเฮงตระกูลนะคะจะรู้กันดีค่ะณวันนี้ค่ะสามกิ้งเราก็เปิดตัวแฟนหนุ่มนะซึ่งบอกว่าเป็นลูกครึ่งไทยลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วก็อเมริกาด้วย
อ่าใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะที่หลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้พิงกี้สร้างข่าวหรือเปล่าขี้จุหรือเปล่าอะไรสร้างกระแสตัวเองหรือเปล่าวันนี้เธอเปิดตัวแล้วค่ะทำเห็นแล้วว่าเธอมีตัวตนที่แท้จริงแต่เรื่องของสถานะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าปล่อยให้เป็นเรื่องตามธรรมชาติที่พิงกี้บอกนะคะเธอไม่เร่งรีบอะไรนะคะตอนนี้ก็คือดูกันไปเรื่อยๆแต่เท่าที่พี่ดูแล้วว่าน่ารักนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เขาเขาก็หล่อนะจริงๆแล้วเหมือนแบบดูแล้วคล้ายกันเออเหมาะกันดี
หน้าตาน่ารักมาก อืม สมสมนะอะ
ก็เรียกได้ว่าสยบข่าวขี้จุอย่างที่เขาบอกไปค่ะ
ใช่อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพิงกี้ด้วยแล้วกันเนาะให้ความรักครั้งนี้ราบรื่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะอ่ะมาปิดท้ายดีกว่าค่ะกับภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตที่เพิ่งจะเกิดไปเมื่อวันเสาร์อีกเช่นกันค่ะกับศิลปินกลุ่มเด็กแนวนะคะที่งานนี้เขาใช้ชื่อคอนเสิร์ตยาวๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ค่ะ <laughs>
รถจักรยานยนต์ Honda Present twenty-five Hour Color in Light by Believe Record and นี่ค่ะ Radio OK
ยาวจริงๆค่ะ
ยาวจริงๆค่ะงานนี้ค่ะเขาบอกว่าใครที่เป็นสาวกเด็กแนวของ twenty-five Hour นะคะได้ไปเจอกันแน่ๆค่ะที่
<laughs> ค่ะ
Indoor Stadium หัวหมากค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแฟนคลับนี่หนาแน่นมากค่ะเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกนะคะคอนเสิร์ตในชีวิตครั้งแรกของพวกเขาทั้งห้าคนค่ะและที่สำคัญค่ะแขกรับเชิญภายในงานต้องบอกว่าต้องเป็นเด็กแนวเหมือนกันงานนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
twenty-five Hour ก็เลยชวนนะคะสำหรับสาวดาเอนโดฟินนะคะ
ได้เอนโดฟิน
มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยอ่ะภาพจะสนุกสนานกันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สมกับการรอคอยจริงๆค่ะน้องเบลค่ะเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเอง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า Hour ทั้ง
อืม
ห้า คนแล้วและแขกรับเชิญอย่างไดเอนโดฟินนะคะ
ค่ะ
แสงสีเสียงที่อลังการค่ะต้องบอกว่าสนุกเต็มที่และที่สำคัญค่ะ คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งเดียวนะคะที่ ยี่สิบห้า บอกว่าจะไม่มีการจำหน่ายแบบ ดี วี ดี ด้วย เพราะว่าเขาอยากให้แฟนคลับตัวจริงเขาเนี่ยได้ไปชมภาพบรรยากาศสดๆจริงๆนะคะวันนั้นก็เรียกได้ว่าเต็มอินดอร์หัวหมากเลยทีเดียวนะอ่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
Believe Record นะคะที่เราเนี่ยไปร่วมสนุกกับงานงานนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ
ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญนิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอน ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะสำหรับช่องทางที่สองนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ